รอกอาจจะดูเก่าๆหน่อยนะครับ แต่พอดีผมเพิ่งซื้อมาจากเพื่อนนะ ก็เป็นรอกนี่นะครับ รอกที่ผมไปเจอมาครับ เอาตามจริงผมก็คุยกับเพื่อนอยู่ครับ แล้วเพื่อนมันมีอยู่ตัวหนึ่งผมก็เลยซื้อแล้วก็คุยกันมานะครับ จบกันอยู่ในราคาที่ 200 ครับ นี่นะครับ 18บวก1ครับ เป็นรอกนี่ครับ มือขวานะครับ ส่วนข้างใต้ก็เป็นรอก 7 นะครับ นี่ครับ รอก 7 รอดนิยมด้วย 72 ครับ ตัวรอกก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ นี่ครับประมาณนี้ ส่วนตรงนี้มันขึ้นสนิมนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปขัดสนิมออกนะครับ ถ้าอยากให้ผมสอนล้างรอกนะครับ ก็ถ้าหากยอดนี้เกิน 1,000 ไลค์แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับ ผมจะสอนล้างรอกนะครับ ในวันเสาร์ครับ